อ่ะสวัสดี สองหมื่น คนและแล้วก็ถึง สองหมื่น คนนะคะงวดนี้ใส่เสื้อสีม่วงก็ได้หรือว่าสีน้ำเงินก็ได้แต่หนึ่งจะเน้นที่สีม่วงหนึ่งจะเน้นที่สีม่วงนะคะเพราะหนึ่งใส่หนึ่งทำเล็บสีม่วงมารอแล้ว หนึ่งเน้นสีม่วงเพราะทำเล็บสีม่วงมารอแล้วค่ะแม่ อ่ะ สองหมื่นขา สองหมื่นเก้าร้อยคนดู หนึ่ง ต่อต่อจากนี้หนึ่งก็จะไลฟ์สดทุกวัน มาช้ามาเร็วมานิดนึงหน่อยนึงก็จะมาเพื่อไม่ให้ทุกคนลืมหน้าเพราะตลอดระยะเวลา สองสาม เดือนที่ผ่านมา สองเดือนที่ผ่านมา ไลฟ์แบบไม่ถึงสิบครั้ง เพราะฉะนั้นนะคะเราก็จะกลับมาไลฟ์กันบ่อยขึ้น ทุกคนค่ะ หนึ่งแจ้งตลอดเลยว่า เพจหนึ่ง คือเพจแม่น้ำหนึ่งภาษาไทยและน้ำหนึ่งภาษาอังกฤษ และเพจหนึ่งจะมีคนกดถูกใจเพจมากกว่าหนึ่งล้านคนนั่นคือเพจจริง เพจหนึ่งจะไม่มีการปักลิงก์บ้านหวยเว็บพนันไม่มีการเข้ากลุ่มฟรี ไม่มีสั่งซื้อสินค้าทางเพจหนึ่งให้ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าทางไลน์ช่องทางเดียวเท่านั้น ไม่มีระบบดูดไม่มีแอดมินทักหาลูกค้า กรณีที่เกิดขึ้นแบบนี้หนึ่งจะจะไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น จะไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น ลูกค้าที่ ซี เอฟ สินค้าหน้าไลฟ์สดแคปหลักฐานการ ซี เอฟ หน้าไลฟ์สดแล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุด เพราะถ้าลูกค้าไม่ ซี เอฟ หน้าไลฟ์สดลูกค้าจะได้ราคาที่บวกเพิ่มหนึ่งร้อยบาทเช่นลูกค้าบางคน ซี เอฟ หน้าไลฟ์สดหินถูกหวยสองเก้าเก้าลูกค้าทักไปสั่งซื้อลูกค้าจะได้ในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะเพราะฉะนั้นไม่มีดราม่านะหนึ่งเคลียร์ให้ครบให้จบนะคะหนึ่งไม่มีลิงก์บ้านหวยไม่มีลิงก์เว็บพนันไม่รู้ว่าเว็บไหนขายเท่าไหร่อะไรยังไงหนึ่งไม่รู้และไม่รับทำงานไม่รับติดไม่รับงานใดๆทั้งสิ้นไม่รับงานปักลิงก์หนึ่งขายเครื่องรางอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ หนึ่งขายเครื่องรางอย่างเดียวเท่านั้นอ่ะขอวันนี้ เปิดที่ ทุกคนหนึ่งจะบอกก่อนนะใครอยากเข้ากลุ่มแต่ไม่อยากบูชาของหนึ่งแนะนำให้เป็นเพจอื่นนะคะเพราะว่าด้วยความที่ว่าหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีการแบบเก็บเป็นรายเดือนหรือรายปีหรือเป็นตลอดชีพหนึ่งไม่ได้ทำเป็นค่าเข้ากลุ่มแบบนั้นเนาะหนึ่งก็จะให้แนวทางโดยการที่ลูกค้า ซี เอฟ สินค้าเครื่องรางในร้านไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามลูกค้า เอฟ แล้วลูกค้าก็จะได้เข้ากลุ่มหมดเลยนะคะ แต่ในเรื่องของกลุ่มที่หนึ่งถึงกลุ่มที่ห้าร้อยเนี่ยหนึ่งขออนุญาตยังไม่แจ้งเพราะว่าเรากำลังดำเนินการหาข้อแก้ไขอยู่นะคะคือทางทีมบอทเนี่ยก็แจ้งมาว่ากำลังจะแก้ไขให้ถ้าเกิดว่าทำได้มันก็จะยังอยู่ต่อถ้าเกิดว่าทำไม่ได้เราก็จำเป็นจะต้องลบกลุ่มนะคะเพราะว่าลูกค้าที่อยู่กลุ่มที่หนึ่งถึงห้าร้อยเนี่ยอยู่มาแล้วมากกว่าหนึ่งปี มากกว่าหนึ่งปีสองปีแล้วด้วยนะคะ เข้าเข้าสองปีแล้วด้วยเนาะเข้าสองบางคนสองสามปีแล้วนะคะกลุ่มที่หนึ่งนะคะกลุ่มที่หนึ่งถึงห้าร้อยนะเพราะฉะนั้นน่ะหนึ่งขอความขอความกรุณาเข้าใจหนึ่งด้วยนะคะขอความกรุณาเข้าใจหนึ่งด้วยว่า เอ่อของที่ ที่หนึ่งเนี่ยได้ทำการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของที่หนึ่งได้ทำการ เอ้ยไม่ใช่ลูกค้าที่ ซี เอฟ มา แจ้งแล้วนะคะฟังด้วยนะคะรบกวนฟังนะเวลาแจ้งลูกค้าต้องฟังนะคะไม่ใช่ลูกค้าไม่ฟังแล้วพิมพ์ขึ้นมาถามใหม่อีกรอบหนึ่งเนาะหนึ่งพูดยังไม่ทันขาดประโยคเลยค่ะลูกค้าก็พิมพ์ขึ้นมาถามแล้วนะคะเพราะฉะนั้นตั้งใจสดับรับฟังก่อนนะคะเรื่องบอทกลุ่มที่หนึ่งถึงห้าร้อยหนึ่งยังไม่ confirm ว่าจะลบหรือไม่ลบนะคะเพราะว่าทางทีมงานบอทเนี่ยเขากำลังดำเนินการแก้ไขหลายคนถามว่าแล้วทำไมไม่ส่งลิงก์กลุ่มใหม่ให้เข้าไปในกลุ่มบอทมันไม่สามารถส่งลิงก์ได้นะคะถ้ามันส่งลิงก์กลุ่มปุ๊บมันจะบินมันจะบินกลุ่มทันทีนะคะบอทที่หนึ่งบอทที่หนึ่งทำมาก็คือหนึ่งป้องกันการส่งลิงก์เข้าไปในกลุ่มเพื่อให้คนแบบมาโยกย้ายคนเนาะเพราะฉะนั้นนะคะในกลุ่มจะมีแค่บอทจะไม่ได้มีเอ่อคนที่ทำงานอยู่ในนั้นนะคะหนึ่งก็เลยจะแจ้งไว้ก่อนว่าหนึ่งถึงห้าร้อยเนี่ยหนึ่งขอเวลาในการที่จะปรับปรุงแก้ไขหากมันสามารถปรับเปลี่ยนหรือเปลี่ยนแปลงได้หรือแก้ไขได้ก็จะไม่ได้มีการลบแต่อย่างใดนะคะแต่หากมันมีการลบเนี่ยหนึ่งขอความกรุณาลูกค้าไม่ดราม่านะเพราะว่ากลุ่มที่หนึ่งถึงห้าร้อยอยู่มาแล้วมากกว่าหนึ่งปีค่ะลูกค้าได้กำไรกลับไปกันนับไม่ถ้วนแล้วนะคะลูกค้าเมตตาเข้าใจหนึ่งด้วยแล้วทั้งหนึ่งถึงห้าร้อยเนี่ยมันไม่ได้ลบทุกกลุ่มแน่นอนนะคะมันมีบางกลุ่มที่ไม่ได้ลบซึ่งมันเป็นที่ตัวบอทนะคะบอทมันมีปัญหาเนาะมันมันคือกลุ่มที่หนึ่งถึงห้าร้อยเนี่ยหนึ่งเปิดมาตั้งแต่ปี หกสองอะค่ะหกสอง หกสาม หกสี่นะคะเพราะฉะนั้นอะสามเข้าสามปีแล้วนะคะลูกค้าเมตลูกค้าเมตตาเข้าใจหนึ่งด้วยเนาะเข้าเอ่อขอความกรุณาเข้าใจหนึ่งด้วยนะคือ หนึ่งอ่ะอยากจะดึงดึงอันใหม่แต่ว่ามันไม่สามารถส่งลิงก์กลุ่มอันใหม่เข้าไปได้ถ้าส่งเข้าไปปุ๊บอ่ะหนึ่งส่งลิงก์ปุ๊บลูกค้าไม่ได้กดเข้าเลยค่ะมันลบข้อความนั้นออกแล้วมันก็บินกลุ่มเลยก็คือมันจะลบทุกคนออกอัตโนมัติเลยปึ้ง อย่างนี้เลยนะคะ อ่ะ ทีนี้นะคะสวัสดี หนึ่งหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย คนดูใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะใครอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี คือลูกค้าที่บูชาสินค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามลูกค้าก็จะได้เข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะคะขอบคุณนะคะพี่หนูติ๊กนะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณที่เข้าใจนะคะขอบคุณมากๆขอบคุณคุณจีราพรนะคะที่รับทราบขอบคุณนะคะอ่ะหนึ่งขอเปิดที่ทูบก่อนเลยค่ะลูกค้าจ๋าหนึ่งขอเปิดที่ทูบก่อนเลยนะคะทูบหนึ่ง ร้อยห้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีค่ะหนึ่งชุดลูกค้าจะได้สิบชิ้นนะคะทำพิธีปลุกเสกมาเรียบร้อยแล้วค่ะลูกค้าได้ไปแล้วนะคะไม่ใช่ดึงตามอันนะลูกค้าอยากได้นอยลาวไทยอยากได้แนวทางอะไรลูกค้าแกะออกมาแล้วคนหยิบหรือเลือกหยิบได้เลยนะคะแล้วบอกว่าขอนอยลาวหรือไทยนะคะลูกค้าขาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครรับพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะคะใครทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นค่ะ ทุกคนค่ะฟังนะหนึ่งเนี่ย หนูตัวตัวหนึ่งเองเนี่ยหนึ่งไม่ได้มีสูตรในการคำนวณหวยนะคะหนึ่งได้แนวทางหนึ่งได้แนวทางให้ทุกคนน่ะก็คือได้จากการจุดธูปนะคะโดยก่อนที่หนึ่งจะมาจุดธูปปู่จนมีชื่อเสียงโด่งดังเนี่ยหนึ่งเนี่ยได้มีการจุดธูปให้แนวทางแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วหนึ่งหรือแนวทางที่หนึ่งให้หนึ่งได้จากการจุดธูปอยู่แล้วในหนึ่งงวดเนี่ยหนึ่งจะจุดทั้งหมดเก้ารอบเก้าดอกนะคะเพื่อดูว่าหนึ่งในในเก้าดอกเนี้ยสามตัวเลขไหนเยอะที่สุดหนึ่งก็เลยเอามาให้กับลูกค้าเท่านั้นเองและหนึ่งก็จะจุดอีกหนึ่งรอบเพื่อฟันให้นะคะหนึ่งไม่ได้มีสูตรในการคำนวณหวยแต่อย่างใดหนึ่งไม่ใช่อาจารย์ให้เลขหนึ่งไม่มียานหรือสัมผัสพิเศษหนึ่งไม่ใช่ร่างทรงนะคะหนึ่งไม่มีเอ่อพายกระซิบที่มากระซิบนะคะว่าเลขมันจะมาตัวนี้ตัวนี้เนาะการที่หนึ่งให้แนวทางแล้วมันเข้ามาโดยตลอดเนี่ยหนึ่งถือว่าเป็นโชคช่วยนะคะหนึ่งถือว่าเป็นโชคช่วยถือว่าเป็น เป็นความฟุกก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าจะบอกว่าตัวหนึ่งแม่นเนี่ยหนึ่งก็ไม่กล้าพูดไม่กล้า confirm ว่าหนึ่งแม่นเนาะเพราะหนึ่งจุดธูปขอปู่นะคะและตัวเลขในธูปเนี่ยแน่นอนค่ะไม่มีใครอยากรู้ได้อยู่แล้วค่ะว่าเลขในธูปคือเลขอะไรใครอยากได้ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีค่ะใครอยากได้ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครรับพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้านะคะใครทักไปหาคือมิจฉาชีพตัวเน้นหนึ่งขออนุญาตเอ่อไอปิงปองปู่หนึ่งขออนุญาตให้แค่ในกลุ่มนะปิงปองปู่หนึ่งขออนุญาตให้แค่ในกลุ่มนะคะหนึ่งจะไม่ได้ทำการไลฟ์สดแจกนะคะหนึ่งจะไม่ได้ทำการไลฟ์สดแจกปิงปองปู่นะเพราะว่าพอไม่ได้จุดธูปหนึ่งก็เลยจับปิงปองแทนนะคะคือ เอ่อหนึ่ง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 จะบอกว่า เลขที่หนึ่งให้อะถ้าคนมองว่าเยอะหนึ่งก็ไม่ว่าถ้ามองว่าน้อยหนึ่งก็ไม่ว่าแต่หนึ่งให้เท่านี้แหละค่ะถ้าแม่อยากตามตามถ้าแม่ไม่สะดวกใจตามแม่ปล่อยผ่านแล้วก็ลองตามคนอื่นได้นะคะเพราะว่าบางทีคนเราอะดวงไม่ถูกกันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีหนึ่งจะเลือกให้เองค่ะ ใครอยากได้พิมพ์ ซี เอฟ สามสิบเก้าเอ่อพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครทักหาลูกค้า มิจฉาชีพค่ะอยากถูกหวยบูชาหินถูกหวยเลยค่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ ใครอยากได้เซรั่มนะคะช่วยเรื่องหน้าขาวกระจ่างใสนะคะหน้าขาวกระจ่างใสผิวนุ่มชุ่มชื่นนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทหน้าหนึ่งไม่มีสิวหน้าขาวใสขึ้นเพราะเซรั่มตัวนี้เลยหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีและแถมสบู่ให้ หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีและแถมสบู่ให้หนึ่งก้อน เซตนี้ในราคาหนึ่ง ร้อยเก้าสิบ บาท เซตนี้ในราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวหนึ่งวนอีกหนึ่งรอบก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้างราคาเท่าไหร่แล้วเราจะไปที่แนวทาง รัฐบาลไทยกัน ธูปหนึ่งชุดนะคะได้สิบชิ้นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีธูปหนึ่งชุดได้สิบชิ้นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี กำไลปู่อนันตทรัพย์สามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี มหาเศรษฐีสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ปีเสียหยกสามเอ่อสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ปีเสียเดี่ยวด้ายแดงสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ปีเสียดูดซับสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ปีเสียหินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี เหรียญปู่มหาโภคทรัพย์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี ปีเสียนะคะหนึ่งเลือกให้ตามดวงนะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี แผ่นสวดพลิกดวงชะตาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท แหวนปู่นะคะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี สร้อยพร้อมจี้ปู่นะคะห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรี เหรียญปู่รุ่นรวยมหารวยนะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมมาม่าให้หนึ่งลัง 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 คนที่ ซี เอฟ มาในไลฟ์วันนี้นะคะ หนึ่งขออนุญาตสุ่มแจก อันนี้เป็นของที่พระอาจารย์ทำมาให้นะคะที่หนึ่งห้อยติดตัวตลอดเวลา จะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คำหมาก คำหมากของ คำหมากของอาจารย์นะคะคำหมากของอาจารย์ของพระอาจารย์นะคะของพระอาจารย์ เน้นในเรื่องของค้าขายและการเงินเลยค่ะปังมาก อันนี้หนึ่งสุ่มแจกไปให้ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดจ้ะ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดจ้ะไม่ไม่ไม่มีบริการเก็บเงินปลายทาง ต่อไปค่ะหนึ่งขอไปที่ตัวเน้นรัฐบาลไทยค่ะ รัฐบาลไทยหนึ่งหนึ่งชอบสองหางนี้ หนึ่งชอบตัวนี้ค่ะ รัฐบาลไทยหนึ่งชอบตัวนี้ค่ะรัฐบาลไทยหนึ่งชอบตัวนี้เลขปิงปองหนึ่งลงแค่ในกลุ่มนะคะปิงปองปู่หนึ่งลงแค่ในกลุ่มนะ ปิงปองปู่หนึ่งลงแค่ในกลุ่มนะคะรัฐบาลไทยหนึ่งเน้นที่สองหางนี้นะคะ ปิงปองปู่หนึ่งลงแค่ในกลุ่มนะคะ ลูกค้าจ๋าร้านหนึ่งไม่มีระบบดูดนะลูกค้า ซี เอฟ แล้วแคปหน้าจอทักไลน์นะคะลูกค้า ซี เอฟ แล้วแคปหน้าจอทักไลน์ค่ะร้านหนึ่งจะไม่มีระบบดูดนะคะ ไม่มีระบบดูดไม่มีแอดมินทักหาลูกค้า ซี เอฟ แล้วแคปหน้าจอจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยทักไลน์นะจ๊ะ